กีฬาโอลิมปิกเนี่ยเขาฝึกกายจนกระทั่งเขาสามารถทำสิ่งที่ น่าทึ่งอัศจรรย์ได้ แต่ความเป็นเวไนยสัตว์เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่กายเท่านั้นนะ อยู่ที่ใจด้วยใจเราสามารถฝึกได้ แล้วถ้าเราฝึก ใจให้ดีนะใจก็จะเป็นมิตรที่ประเสริฐที่สุดของเรา ชนิดที่พ่อแม่ก็ไม่สามารถจะทำให้ได้หรือ แม้แต่กัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ก็ไม่สามารถจะทำให้ได้ คือสามารถทำให้พ้นทุกข์ได้เลยนะ สามารถทำให้ใจนี่สงบนะไม่ว่ามีอะไรมากระทบ นะตาหูจมูกลิ้นกายแม้จะเจ็บป่วยแค่ไหน มันก็ป่วยแต่กายนะแต่ว่าใจก็สงบ ทุกวันนี้เนี่ยพอป่วยกายแล้วใจก็ป่วนตามไปด้วย แล้วพอใจป่วนนะมันก็ไปซ้ำเติมกายทำให้หนักขึ้น นะ พอ ป่วย นะ ไม่ว่าโรคอะไรก็ตามนะ พอใจวิตกกังวลนะใจเครียด ก็ทำให้อาการเนี่ยมันลุกลามมากขึ้น แต่ถ้าเกิดป่วยกายแต่ใจสงบนะ ใจที่สงบนี่แหละนะมันจะฉุดจะดึงกายเนี่ย ให้หายไวๆให้หายเร็วขึ้น สามารถที่จะทำอะไรนะ ได้ทั้งที่ร่างกายเจ็บป่วยนะ อาการเป็นของใจเป็นของประเสริฐมากนะที่ฝึกได้นะ เราต้องให้เวลา แต่เราต้องให้เวลากับใจของเรานะ ทุกวันนี้เนี่ย เราไปให้เวลากับกายซะเยอะ ถ้าไม่นับการนอนนะซึ่งที่จริงก็คือการพักกาย เวลานอนเนี่ยก็ไม่ได้พักใจเท่าไหร่นะ เราก็ยังใช้ใจทำงานสารพัด ถึงเวลาตื่นนอนขึ้นมา เราก็ใช้ใจ ทำอะไรต่ออะไรมากมายซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นไปเพื่อการปรนเปรอกาย ไอ้ที่ทำงานทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อหาเงินมา เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับร่างกาย เช่นมีบ้านมีรถ เสื้อผ้า อาภรณ์ แก้วแหวนเพชรนิลจินดาพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องประดับกายหรือเพื่อเสริมสร้างกายให้สุขสบาย เงินที่เราใช้เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์นะ ที่มันเอาไว้เป็นไปเพื่อการบำรุงจิตใจ เวลาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะกี่เปอร์เซ็นต์นะที่เอามาใช้เพื่อการดูแลรักษาจิตใจ ส่วนใหญ่มันเป็นไปเพื่อการ ดูแลรักษาหรือปรนเปรอกายทั้งสิ้น เราใช้เวลา วันหนึ่งหลายชั่วโมงกับการกินอาหารการทำอาหารการหาอาหาร แต่พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารกาย เราให้เวลากี่ นาทีนะสำหรับการ เติมอาหารให้กับจิตใจของเรา เราอยู่ในห้องน้ำนะเป็นชั่วโมงชั่วโมงในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการชำระร่างกาย นะการ ตกแต่งหน้าตาทำผม เรื่องนี้ก็เป็นล้วนแต่เป็นเรื่องของกายทั้งสิ้น แต่เรามีเวลากี่มากน้อยนะ ในการชำระใจนะให้สะอาด ดูแลรักษาใจให้ผ่องแผ้ว นะ เป็นเพราะเราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กับ จิตใจนะ เรียกว่าแทบจะละเลยไปเลยหรือถึงจะดูแลจิตใจก็ดูแลแบบ มันไม่ถูกต้อง นะ เวลาดูหนังเนี่ยอาจจะเป็นการ เติมนะความสนุกให้กับจิตใจ แต่ว่าสิ่งที่เติมให้กับจิตใจมันก็แฝงไปด้วยมลพิษทั้งนั้น ละครทีวีโทรทัศน์เนี่ยมันก็มีแต่จะเติม นะ ให้ความขี้อิจฉา ความเจ้าคิดเจ้าแค้น นะความโลภให้กับจิตใจ นะลองดูเถอะว่าสิ่งที่เรา รับรู้เนี่ยแล้วก็ ถ่ายทอดให้กับจิตใจเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะ ต่อจิตใจของเราเนี่ย มากสักเท่าไหร่นะ มันรู้แล้วแต่เป็นมลพิษเป็นมลภาวะทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดก็ได้นะไม่จำเป็นต้องฟังธรรม ที่พระเทศก็ได้ มันมีสิ่งดีๆที่จะ มอบให้กับจิตใจของเราได้อีกมากมายนะ เช่นความสงบสงัดของธรรมชาติหรือว่าสิ่งดีๆนะที่ผู้คนกระทำต่อกัน เมื่อเห็นแล้วเนี่ยก็เกิดความซาบซึ้ง เช่นความเมตตากรุณาความเผื่อแผ่ความเสียสละ ไอ้สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ควรจะมาเติมให้กับใจของเรา เพื่อทำให้ใจเนี่ยเป็นใจที่มีเมตตา ใจที่ไม่คิดเอาเปรียบหรือว่า ชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น และที่สำคัญคือว่าการ ให้เวลาในการฝึกจิตของเรานะ เติมสติเติมสมาธิให้กับใจของเรา อาการภาวนาเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่อะไรอื่นมันไม่ใช่เป็นการทรมานตนนะ มันเป็นการเติม สิ่งดีๆให้กับจิตใจของเรา หรือว่าเป็นการสร้าง สิ่งที่มาช่วยคุ้มกันจิตของเราได้ เช่นสติความรู้สึกตัวสมาธิ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยรักษาใจคุ้มครองปกป้องใจไม่ให้ อารมณ์อกุศลเข้ามาครอบงำนะถ้าสามารถจะปกป้องคุ้มกันจิตเนี่ยไม่ให้อารมณ์เหล่านี้เข้ามาครอบงำได้ มันก็ไม่สามารถจะทำให้จิตของเรากลายเป็นจิตที่ ชอบ คิดชอบแค้นคิดเล็กคิดน้อย เป็นจิตที่เต็มไปด้วยโทสะ งั้นถ้าเรารักษาใจของเราให้ดีเนี่ยจิตของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นจิตที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม มั่นคงหนักแน่นนะ เวลามีอะไรมากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย จิตเราก็นิ่งได้ จะมีเสียงต่อว่าด่าทอมากระทบหู ใจก็นิ่งได้นะ เวลาเจ็บเวลาป่วย มันก็ป่วยแต่กาย ใจไม่ไปแบกเอาความ ปวดของกายเนี่ยนะ มาเป็นความปวดของกู จนกระทั่งกระสับกระส่ายทุรนทุรายนะ กายปวดก็ปวดไปแต่ว่าใจก็ยังนิ่งได้ เวลาทำงานนะ มันก็เหนื่อยแต่กายนะ ใจไม่พลอยเหนื่อยด้วยนะ เดี๋ยวนี้ ผู้คนเวลาทำงานเนี่ย ไม่ใช่แค่เหนื่อยกายนะเหนื่อยใจ เพราะว่าเห็นคนอื่นก็ทำงานน้อยกว่า เห็นคนอื่นไปเที่ยวแล้วโอ้ย นะ มันก็ โมโหหรือว่าน้อยใจหรือว่า ฉุนเฉียวขึ้นมา ทำไมเขาทำงานเบากว่าเราทำไมเขาไปเที่ยวแล้วทำไมต้องปล่อยให้เราทำคนเดียว จิตที่มันคิดไม่เป็นเนี่ยมันก็ คิดแบบนี้แหละ และผลที่ตามมาคือว่าเหนื่อยกายด้วย เหนื่อยใจด้วย นะ บ่อยครั้งเนี่ยเราซ้ำเติมตัวเองนะเพราะว่าใจที่คิดไม่ถูกนะ ใจที่ชอบแบกนะ แต่ถ้าเกิดว่าใจเราเนี่ยมีสติมีสมาธิมีความรู้สึกตัว นะเป็นเครื่องรักษาเป็นเครื่องคุ้มครองเนี่ย ไอ้ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรใจก็สงบได้นะ ทำงานเหนื่อยนะมันก็เหนื่อยแต่กายนะแต่ว่าใจนี่เป็นปกติ เพราะใจเพียงแต่รู้ว่ากายทำอะไรแค่นั้นเอง นะ แม้แต่เวลาแบกหินเนี่ยกายมันเหนื่อยนะแต่ว่าใจไม่ได้เหนื่อยด้วย เพราะใจเนี่ยสักแต่ว่ารู้ว่ากายทำอะไรนะ ไม่ได้ไปแบกหิน ซ้ำเข้าไปด้วยนะ เวลาทำงานเนี่ยเรา สามารถจะทำงานได้อย่างมีสมาธินะ แล้วก็เป็นปกติสุข เพราะใจเนี่ยไม่ไปมัวแต่คิดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ นะไม่คอยกังวลนะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นะจะได้ผลไหมคนก็จะว่าอย่างไร ใจมันก็ไม่เอาเรื่องเหล่านี้มาคิด เพราะว่ามันไม่ใช่ เรื่องที่จะมาคิด สิ่งที่ควรทำในเวลานั้นก็คืออยู่กับปัจจุบัน แค่รับรู้ว่ากายทำอะไร หรือถ้าจะต้องใช้ใจคิดนะในการวางแผนในการทำงานเฉพาะหน้า หรือที่อยู่ข้างหน้า ก็คิดได้อย่างนะมีทิศมีทาง คิด จบก็วางลงได้นะ ไม่ใช่คิดแล้ววางไม่ลงหรือว่าคิดวกคิดวนนะ ก็ทำให้เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ แถมงานก็ ไม่ได้เรื่องหรือว่าไม่ดีเท่าที่ควรเสร็จแล้วก็มาเสียใจนะ ให้ลองนะพยายามนะเรามาที่นี่เนี่ยก็ให้เวลานะกับการกับใจของเราบ้าง ถึงแม้ว่าที่นี่มันจะไม่ค่อยสะดวกกายเท่าไหร่นะ การหลับการนอนนะ ก็หรือว่าที่นอนเสนาสนะ อุปกรณ์ต่างก็คงไม่สะดวกเท่าที่บ้านของเรา แต่นั่นเป็นเรื่องของกายนะ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสุขความสงบกับจิตใจเนี่ยที่นี่มีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือว่าวิถีชีวิต อยู่ที่บ้านเนี่ยสิ่งที่อำนวยความสะดวกทางกายมีเยอะแต่ว่าสิ่งที่จะอำนวยความสงบ ทางจิตเนี่ยกลับขาดแคลน มันมีเสียงดังเสียงกระทบต่างๆตลอดเวลารวมทั้งสัญญาณโทรศัพท์ นะที่ทำให้ใจไม่สงบนะที่นี่ก็มีสัญญาณนะแต่ว่า ถ้าเรา พร้อมใจกันปิดโทรศัพท์นะ มันก็เท่ากับเป็นการเติมนะปัจจัยที่จะช่วยทำให้ใจสงบมากขึ้น จริงอยู่สัญญาณโทรศัพท์กับความสงบของใจมันก็ไม่ต้องเกี่ยวข้องกันนะ อย่างที่บอกเนี่ยเสียงมากระทบ เสียงกระทบหลังคาหรือว่า เสียงมากระทบหู นะเหมือนกับสายฝนกระทบหลังคา นะใจเราก็นิ่งได้นะ แต่ว่าจะนิ่งได้ต้องฝึกนะถ้าไม่ฝึกแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับ หลังคาที่รั่วนะ ฝนตกลงมา เราอยู่ข้างล่างเราก็เปียกนะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตใจของเรา ที่ผ่านมา แต่ถ้าเราฝึกไว้ดีก็เหมือนกับว่าเรามีหลังคาที่แข็งแรง ฝนตกลงมาแค่ไหนเทลงมาแค่ไหน มันก็ได้แค่ส่งเสียง สนั่นแต่ว่าใจเราก็สงบได้ใจเราฝึกได้และถ้าเราสงบอย่างนั้นได้นี่ความสุขก็จะเป็น สิ่งที่ ไม่ยากเลยนะ เราก็สามารถจะสุขได้ในทุกที่นะสงบได้ในทุกสถานเอาละอาชาในพุทธนี้
เมื่อใดที่ใจ อ่อนแอ อย่ายอมแพ้แม้จะต้องเสียน้ำตา ยื่นมือส่งมาหาฉัน จะแบ่งปันกำลังใจ โบกโบยบินไปในนภา ด้วยศรัทธาแล้วมุ่งไปยังจุดหมาย ฝ่าฟันพยันตราย ขอเป็นปีกให้เธอ